สวัสดีครับอยู่กับแท็กนะครับแปดสี่ตัว Channel นะครับเนาะ วันนี้เราจะมาปิ้งย่างนะครับเนาะหมูสามชั้นนะครับเนาะ เนาะ อ๋อกระดูกข้างนะครับเนาะ กระดูกข้างนะครับกระดูกอ่อนนะครับเนาะติดกับหมูสามชั้นเนาะ เราก็ใช้กระเทียมเนาะไม่ได้ย่างนะครับเนาะ ใส่กระเทียมนะครับแล้วก็พริกไทยนะครับเนาะพริกไทยดำนะครับเนาะ ผงชูรสนะครับเนาะแล้วก็เกลือนิดนึง แล้วก็น้ำปลานะครับเนาะ น้ำตาลนิดนึงนะครับเนาะขยำขยำเนาะโอเคก็เสร็จแล้วนะครับเนาะเราก็หมักไว้ โอเคเดี๋ยวเราไปปิ้งไปย่างกันเลยโอเคครับ ครับนี่ครับเนาะ เราก็ใช้เป็นไฟเตาถ่านนะครับเนาะ ครับเนาะ เรียบร้อยแล้วครับเนาะ นี่ครับเนาะเราก็หมักทิ้งไว้ประมาณห้านาทีสิบนาทีนะครับเนาะ ไม่มีอะไรมากนะครับเนาะ มีพริกไทยนะครับกระเทียมนะครับเนาะแล้วก็รสดีผงชูรสนะครับเนาะน้ำตาลนิดนึงนะครับเนาะประมาณนี้ หมักทิ้งไว้ประมาณห้านาทีถึงสิบนาทีเนาะให้มันซึมเข้าเนื้อเนาะ เราก็มาย่างกันเลยนะครับเนาะ ครับ นี่นะครับเนาะ อันนี้ก็จะเป็นหมูประมาณหนึ่งกิโลนะครับเนาะ หมูติด กระดูกอ่อนนะครับเนาะหมูสามชั้นติดกระดูกอ่อนโอเคประมาณนี้ ครับเนาะ ก็เนาะ ก็ได้มาประมาณสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับเนาะ ใกล้จะสุกแล้วนะครับเนาะ อีกสักแป๊บเนาะ ครับเนาะก็เริ่มจะได้ที่แล้วครับเนาะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับเนาะ ใจเย็นนะครับเพราะว่าไฟอาจจะแรงนิดนึง เดี๋ยวจะไหม้นะครับเนาะ ก็ได้ที่แล้วนะครับเนาะเดี๋ยวเราเอาไปหั่นกันเลยนะครับเนาะ เอาไปหั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้นนะครับเนาะ ครับ ก็ใกล้จะเสร็จหมดแล้วนะครับเนาะสุกหมดแล้ว นี่นะครับเนาะเราก็ได้หั่นซอยเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ หมูเรา เดี๋ยวเราก็ซอย ครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเนาะ ย่างหมูสามชั้นนะครับเนาะติดซี่โครงอ่อนหมูนี่ครับหน้าตาก็จะประมาณนี้ โอเคครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับเนาะ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับเนาะกด Subscribe นะครับกดกระดิ่งด้วยนะครับเนาะ จะได้ไม่พลาดนะเวลาเราลงคลิปอะไรใหม่ๆนะครับเนาะโอเคนี่ครับอันนี้อีกจานหนึ่งนะครับเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับคลิปนี้เนาะโอเคสวัสดีครับบ๊ายบายสบายดี